สวัสดีครับผม มาดูนะฮะเมื่อวานตอนเย็นนะฮะได้เปลี่ยนน้ำไปนะครับผม ก็ ขุ่นเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็ให้หัวอาหารไปค่อนข้างเยอะนะฮะ น้ำก็เลยขุ่นนะครับผม ก็ตอนนี้กำลังซื้อไอตัว แปลงไฟนะครับจาก12เอ้ยไม่ใช่ จาก120เป็น12โวลต์นะฮะเพราะว่าอะแดปเตอร์ที่แปลงไฟ จาก120เป็น12โวลต์ที่ใช้อยู่ตอนนี้ไม่พอนะครับ มันได้แค่แอมป์เดียวนะครับมันไปจ่ายกระแสให้ ไอ้ปั๊มน้ำ2ตัวไม่ได้นะครับ โอ้ดอกหูกวางร่วงเต็มเลยนะครับ ถ้ามีเครื่องกรองน้ำน่าจะใสนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใส น้ำขุ่นนะครับ น้ำมันรั่วด้วยหรือเปล่าเนี่ย ซึมๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้ก็เป็นปลา ชุดใหม่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาเลี้ยงรวมกันแล้วนะฮะเพราะว่า เปอร์เซ็นต์ในการรอดมันเยอะแล้วนะมันไม่มีตัวที่ตายแล้วแหละนะครับตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปถ่ายในวง หรือว่าเป็นคลิปรวมกันเลยคลิปรวมเลยแล้วกันนะครับ เนาะจะได้ดูคลิปเดียวจบไป <laughs> อันนี้ก็โอ้ ปลาแออัดมากเลยนะฮะ ไม่มีปลาตายนะครับ น้ำก็โอเคอะนะครับยังเห็นรูดูดอยู่นะ ยังเห็นท่อดูดอยู่ ผมว่าก็โอเคเลย แล้วก็เมื่อวานผม ล้างไส้กรองไปวันนี้เน่าอีกแล้ว นะครับ แล้วก็น้ำก็ไหลเบานะฮะแสดงว่าต้องมีอะไรไปอุดเดี๋ยวต้องไปดูนะฮะ ก็โอเคครับผมทั้งสองวงไม่มีปลาตายนะ อันนี้ก็เอาปลาตัวน้อยมาปล่อยรวมในนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้หัวอาหารมันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อของผมนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวให้หัวอาหารก่อนนะฮะ